อันนี้มันคืออะไรคะ
เออไข่สะพ้าย
ไข่เซอร์ไพรส์
ที่เรา
อันนี้แม่แม่ว่ามันแพงไปนะเนี่ย ไข่เซอร์ไพรส์เนี่ย
งั้นไม่เป็นไร
มันเป็นไร โอ้โห น่ารักมาก ทำไมหนูถึงไม่เอาล่ะ เพราะแม่บอกว่าแพง บอกเหตุผลเพื่อนๆก่อน เพราะว่าอะไรคะ
กลัวแม่เสียเงินเยอะ
อ๋อ กลัวแม่เสียเงินเยอะ โอเค ทำไมถึงกลัวแม่เสียเงินเยอะอะคะ
NichaNeya Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่โลตัสโกเฟสนะคะรามอินทราร้อยเก้านะคะ ตอนนี้น้องณิชาก็เลิกเรียนแล้วนะคะ เราก็พากันมาเดินเล่นที่โลตัสก่อนเนาะ เพราะว่าพี่เนย่ายังเรียนพิเศษถึงสี่โมงเย็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะทุกคน นี่ น้องณิชาไปหยิบอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ แต่เขาก็มาแจ้งราคาอยู่นะ นี่นะคะ ดูสิ่งที่น้องณิชาซื้อมา เจอแล้วค่ะ นี่เลย ซื้ออะไรมาบ้างแม่ยังไม่เห็นราคาเลยไหนพาแม่ไปดูก่อน อยากได้อะไรอีกแล้วเนี่ย ไหนไหนณิชาสวัสดีค่ะเพื่อนๆใน YouTube ก่อน สวัสดีค่ะ ไหนคะหยิบจากตรงไหนมา อ๋อหกสิบบาท มันคืออะไรอะคะลูก
นี่เขาให้ขุดหา
อะไรคะ
ไอปลาตัวนี้ ให้ขุดหาปลา
ขุดหาปลาเนี่ยนะหกสิบบาท โอ้โหเอาแบบนี้เหรอคะ แล้วจะขุดเจอไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เขาต้องเอาไปแช่น้ำถึงขุดง่ายขึ้น
เขาบอกแล้วเปล่าคะไว้ต้องแช่น้ำก่อน ตัวอย่างเขาไม่ได้บอกนะเนี่ย
เขาบอก อยากอยากใครบอกใครเขาบอกว่าถ้าเนี่ยอันเนี้ยถ้าอยากถ้าอยากให้ขุดง่ายๆก็เอาไปแช่น้ำแต่ถ้าอยาก
ค่ะ ค่ะ
ให้ขุดยากๆก็ไม่ต้องแช่น้ำ
อ๋อ ค่ะ อ่ะสรุปเอาใช่ไหมคะ และอันนี้เท่าไหร่บ้างเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยค่ะ
นี่ เอออันนี้
มันคืออะไร
ยี่สิบแปดบาทอันนี้ยี่สิบห้าอันนี้หกสิบอันนี้ยี่สิบแปด
จำได้หมดเลยราคาถูกไหมคะเนี่ย เดี๋ยวแม่ต้องดูแล้วว่าราคาอยู่ตรงไหนบ้างไหนหยิบจากตรงไหนมาบ้างคะ
เราจะเอาหนังสือ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเขาจะหยิบถูกหรือเปล่า ไหนละคะ
ส่วนหนังสือค่ะ
ไหนคะ อ๋อ ยี่สิบแปดบาท อ่า โอเคได้ อันนี้ฝึกจินตนาการแม่ให้ค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ
อันนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ เนี่ยมีอีกสองชิ้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย ช็อกโกแลตนี่กินจังเลยเนี่ย ช็อกโกแลตเนี่ยแล้วจะผอมได้ยังไง อันนี้มันคืออะไรคะ
เออไข่สะพ้าย
ไข่เซอร์ไพรส์ อันนี้แม่แม่ว่ามันแพงไปนะเนี่ย
ที่เรา
ไข่เซอร์ไพรส์เนี่ย
งั้นไม่เป็นไร
มันเป็นไร โอ้โห น่ารักมาก ทำไมหนูถึงไม่เอาล่ะ เพราะแม่บอกว่าแพง บอกเหตุผลเพื่อนๆก่อน เพราะว่าอะไรคะ
กลัวแม่เสียเงินเยอะ
อ๋อ กลัวแม่เสียเงินเยอะ โอเคทำไมถึงกลัวแม่เสียเงินเยอะอะคะ
ถ้าแม่เสียเงินเยอะเดี๋ยวแม่จะจน
โอ้เดี๋ยวแม่จะจน <laughs> แล้วอันนี้ราคานี่กี่บาทไหนอยู่ตรงไหนคะ
ยี่สิบห้า
ไหนยี่สิบห้าอยู่ตรงไหนคะ เอาใครเอาโต๊ะเก้าอี้มาวาง <laughs> เราหาทางเดินไม่เจอละ อ๋อยี่สิบห้าบาท อันนี้อยากกินเหรอ ดูหน้านะคะทุกคน อ่ะโอเค อันนั้นคืนมาแล้วหนึ่งอย่าง อันนี้ให้ค่ะ <laughs> แล้วให้เราต้องทำยังไงล่ะคะ แม่ให้ละ ขอบคุณค่ะ ก็เดินเล่นกันก่อนนะคะ ไหนหนังสือมีอะไรบ้างหนังสือเนี่ย เปิดดูหรือยังว่าชอบหรือเปล่าเนี่ยหนังสือเนี่ย ไหน โอเค อันนี้หนูต้องระบายให้สวยนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่เป็นอะไรค่ะ เพราะว่าอันนี้ช่วยเสริมจินตนาการแล้วก็ฝึกทักษะนะคะ กล้ามเนื้อมือด้วยนะคะ จะได้แข็งแรงแล้วอีกอย่างหนึ่งหนูจะได้ระบายสีสวยๆขึ้นนะคะ เอาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ พอแล้วมั้งมุมนี้มันเป็นมุมของเล่นแล้วเนี่ย มุมของหวานด้วย ซื้ออะไรไปฝากพี่เนย่าไหมคะ
ค่ะ
พามาเดินช้อปปิ้งที่โลตัสนะคะ แต่เราก็ต้องสอนเขาไปในตัวด้วยเนาะว่าอะไรที่มีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์
พี่เนย่าชอบสีฟ้าหนูจะเลือกของสีฟ้าให้
อ๋อพี่เนย่าชอบสีฟ้า
เลือกฟ้า
อ่ะอย่างนี้ไม่เอาค่ะ อันนี้ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ
หมักฝรั่ง
ใช่ พี่เนย่าตอนนี้พี่เนย่าคุมอาหารอยู่นะคะ พี่เนย่าอยากลดน้ำหนักแล้ว พี่เนย่าบอกว่าอยากหุ่น slender แล้วค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องซื้อจบ
โอเคจบไป
ไม่ต้องซื้อจบ
ไปเดินเล่นอย่างอื่นก่อนนะคะ
จบเลยจบจบไม่
จบเลย
ไม่ต้องซื้อจบแค่ไม่
ค่ะ เดี๋ยวระหว่างรอพี่เนย่าเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งทำอันนี้กันดีกว่าเนาะ โอเคไหม ถ้าฝนไม่ตกข้างนอกนะคะ อ่ะไป ไปเดินเล่นกันต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้เพื่อนดูอีก
อยากจ่าย
อย่าเพิ่งจ่ายตังค์แม่ยังไม่ดูของเลยไป ไปลุกขึ้นมาก่อนเร็วคนเก่งมา ไป
เอ๊ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> อย่าแย่งโทรศัพท์สิ <laughs> อ่าโอเค บ๊ายบาย
บาย
ค่ะ ก็เป็นการเดินเล่นของน้องณิชานะคะ อ่ะไปช่วยแม่เข็นของด้วย ไปเข็นรถเข็นไปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะที่สวย ค่ะ
ขุดอันนี้ไม่ถ่าย
เดี๋ยวค่อยถ่ายค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะถึงบ้านแล้วนะคะ
จะลังคือว่ามัน
อ่ะเดี๋ยวนี้น้องเขาก็กำลังจะแกะของเล่นเขานะคะ แล้วก็กำลังทุบมันเป็นฟอสซิลนะคะ นี่เลยที่เมื่อกี้แกะมา มาดูซิเขาจะทำกันได้หรือเปล่า แต่น่าจะนานนะคะทุกคน เดี๋ยวปล่อยให้เขาทำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงเนาะ
จุด
ดูแล้วน่าจะใช้ระยะเวลานานมาก
ต้องใช้ต้องใช้น้ำ
ใช่ใช่ต้องขูดอย่างนั้นนะลูก ต้องใช้ความอดทนค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาทำกันไปก่อนนะคะ น่าจะได้อัปเดตทีนึงน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ อ่ะโอเคเด็กๆฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง NichaNeya Family
โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะคะ